เยลลี่เล็กๆ4ถ้วย พวกเขาอยากเล่นสไลเดอร์ แย่แล้ว พวกมันติดแงก พวกเยลลี่เจอเก้าอี้4ตัว ถึงเวลาหม่ำ พวกมันจะทานข้าวก่อนไปงานเลี้ยง งานปาร์ตี้อาหารกำลังจะเริ่ม พวกเด็กทารกกินเยลลี่ไม่ได้นะ เด็กๆควรขออนุญาตผู้ปกครองก่อนทานเยลลี่ ดูสิ มีขนมปังก้อนหนึ่งอยู่ในกระเป๋า โอ้โห มันกระโดดดึงเข้าไปในที่ปิ้ง เจ้าขนมปังกลายเป็นสีน้ำตาลทองสุดสวย เยี่ยมไปเลย นั่นแผ่นขนมปังรูปทรงหมี โอ้โห ทีนี้เป็นแผ่นขนมปังรูปทรงกระต่าย ฮ่าฮ่า นั่นแผ่นขนมปังรูปทรงจิ้งจอก งานปาร์ตี้อาหารกำลังจะเริ่ม ทานขนมปังกับนม เพราะอุดมไปด้วยสารอาหาร และสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ เดาซิว่าอะไรอยู่ข้างใน เค้กแสนน่ารักนั่นเอง เขาควรใส่ชุดสีอะไรไปงานเลี้ยงดี อย่าลืมเชอรี่ของโปรดเขาล่ะ พวกเทียนต้องซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักที่ คุณหาพวกมันเจอหรือเปล่า นั่นมาร์ชเมลโล่จอมซน ตกแต่งเค้กกันต่อ เปิดเพลงฟังกัน เจ้าเมฆก้อนน้อยๆเป่าเทียนให้ดับได้หรือเปล่า งานปาร์ตี้อาหารกำลังจะเริ่ม แบ่งเค้กแสนอร่อยให้กับทุกๆคน